ค่ะแถวที่ 21 นะคะ วนจนรอบงาน เสร็จแล้วก็ถึงจุดเชื่อมต่องานนะคะ โซ่4นะคะ X ลงไปตรงโซ่ที่3ค่ะแล้วดึงไหมผ่าน ค่ะจบงาน ต่อแถวที่22นะคะ ขึ้นโซ่3ขยายหลักค่ะ ก็จะขึ้นลงไปที่จุดเดิม แล้วก็หลักที่3ขึ้นตรงหลักมานะคะ โซ่2ค่ะ มาที่ช่องตรงกลางเนี่ยนะคะ หลักที่1ขึ้นปกติ 2 เสร็จแล้วเพิ่มอีก1หลักลงไปที่จุดเดิม ขั้นกลางด้วยโซ่2ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มขึ้น2หลักนะคะ ที่จุดเดียวกัน หลักที่3ขึ้นมาปกติ โซ่2นะคะ แล้วก็ตรงนี้ ขึ้น1ปกติ 2 เพิ่ม3ลงไปที่ตรงนี้ค่ะ แล้วโซ่4ไปที่สับปะรดนะคะ ถัก X แล้วก็โซ่3ห่วงที่1 1 2 3 ห่วงที่2 1 2 3 ห่วงที่3โซ่4นะคะ จะไปสับปะรดลูกที่2ไปใบที่2นะคะ โซ่4แล้วก็ขยายใบค่ะให้ใหญ่ขึ้น 1กับ2ขึ้นที่จุดเดียวกัน 3ขึ้นมาเป็นปกติ แล้วโซ่2นะคะ พันหัวเข็ม ตรงนี้ขึ้น1 2กับ3ค่ะ ขึ้นที่จุดเดียวกัน แล้วก็โซ่ขอโทษค่ะ โซ่2นะคะ มาที่ตรงนี้ค่ะ 1กับ2ขึ้นที่จุดเดียวกัน เสร็จแล้วก็หลักที่3ขึ้นปกติ ค่ะแล้วโซ่2นะคะ มาที่ใบช่องสุดท้ายค่ะ 1 2 กับ 3 ขึ้นที่จุดเดียวกันนะคะ โซ่4ไปที่ลูกสับปะรดค่ะ โซ่4แล้วก็ถัก X นะคะ 1 2 3 ห่วงที่1ค่ะ 1 2 3 ห่วงที่2 1 2 3 ห่วงที่3เนี่ยค่ะ ลูกสับปะรดเหลือ3ห่วง ต่อด้วยโซ่4นะคะ โซ่4แล้วก็มาขึ้นใบ ใบช่องแรก 1 กับ2นะคะ ขึ้นที่จุดเดียวกันให้ขยายออก 3 ขึ้นมาปกติ โซ่2ค่ะ มาที่ช่องกลาง 1 2 กับ 3 ขึ้นที่หลักเดียวกันนะคะ ขั้นกลางด้วยโซ่2แล้วก็ตรงนี้1กับ2นะคะ ขึ้นที่จุดเดียวกัน 3 ขึ้นมาปกติ ค่ะ แล้วโซ่2มาที่ใบช่องสุดท้ายนะคะ 1 2 กับ 3 ค่ะ เนี่ยค่ะ แถวที่22นะคะ ได้งานแบบนี้ ถักวนรอบงานได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นแถวที่23นะคะ มีทั้งหมด28แถว